สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Altis ปี สองพันสิบเจ็ด มาติดเป็นจอ Android สิบ นิ้วตรงรุ่น พร้อมกล้องถอย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราติดออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะนี้เลย จะสังเกตได้ว่าขอบใหญ่เต็มตานะครับ สุดขอบเลยแล้วไม่บังแอร์อีกด้วย ส่วนต่อมานะครับที่ติดเป็นกล้องถอยตัวนี้ก็จะ พอจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ เวลาเราถอยออกมาแล้วเนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าใหญ่เต็มตามากๆ เวลาเราถอยนะครับ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นแผนที่นั่นเอง เพราะแผนที่นะครับเราลองมาใช้คำสั่งเสียงกันบ้างนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนนะครับเขาไม่ถนัดในการพิมพ์เราก็กดตรงนี้นะครับ แล้วมีไมค์อยู่ตรงนี้นะครับนำทางไปพิษณุโลก เนี่ยครับ มันพูดมันทำตามที่เราพูดเลยครับ เนี่ยครับ นำทางไปพิจิตร ถ้าเราใช้คำสั่งเสียงแบบนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ผู้ขับขี่แน่นอน บางทีเราพิมพ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้เนี่ยดีมากๆ แล้วก็จบมากๆนะครับ มีไมค์แยกก็จะเสถียรแบบนี้นะครับ ไมค์แยกเนี่ยนอกจากสั่งคำสั่งเสียงได้นะครับ ยังสามารถที่จะใช้เป็นตัวของ การพูดคุยโทรศัพท์อีกด้วยนะครับ สามารถต่อบลูทูธเข้าแล้วคุยโทรศัพท์ได้ปกติเลย ส่วนต่อมานะครับ แอปที่ใช้บ่อยมากๆก็คือ YouTube นั่นเอง เนี่ยครับ ใหญ่เต็มตาแบบนี้เวลาเราเล่น YouTube นะครับ ก็ ดีมากๆ หรือ เห็นใหญ่เต็มตาอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเพ่งนะครับ หรือเวลาเราสัมผัสเนี่ยมันก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ พร้อมพบสินค้ามากมายในราคาเริ่มต้น เก้า บาท
เนี่ยครับ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมามองจนเธอ
พอเสียงนะครับเราฟังแบบนี้แล้วนะครับ ก็เราสามารถไปปรับที่ ดี เอ่อ อี คิว นะครับ หรือ ดี เอส พี ตรงนี้ได้เลย เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตามความต้องการของเรา หรือแม้กระทั่งตัวของเฟสนะครับ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็จะเป็นตัวของเพิ่มเบสก็ได้ หรือปรับให้มันไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังตามความต้องการนะครับ ของเราได้เลยนะครับ ว่าสมมติเสียงข้างหน้าดังเกินไป เราก็ปรับให้มันย้อนมาข้างหลังนะครับ หรือปรับเสียงข้างหน้าให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น โฟกัสคนนั่งคนไหนนะครับ หรือที่ที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าตั้งไทม์นั่นเอง ส่วนต่อมานะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวของ เอ่อ Play Store นะครับในการโหลดแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกทีวีหรือแอปต่างๆ ที่เราต้องการจะเล่นนะครับ บางคนก็ใช้แอปหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์หรือไม่ว่าจะเป็น Clubhouse อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถโหลดได้ทั้งหมดนะครับ ตามความต้องการของเราของเราเลยนะครับ ส่วน JOOX นะครับ ก็เป็นแอปหนึ่งที่สำคัญมากๆ เป็นเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถปิดจอฟังได้นะครับ ปิดจอฟังเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ กดเล่นนี้ สมมุติเราปิดอย่างนี้ครับ ปิดจอฟังนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเลื่อนนะครับ กดปิดตรงนี้ก็ได้
หยุดคิดแบบ
เนี่ยครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย สมมติเครื่องช้าเรากดตัวนี้ก็ได้ครับ มันก็จะล้างแอปทั้งหมดให้เราเลยนะครับ เหมือนกับเราสไลด์แอปออกนั่นเอง แล้วก็นะครับ ส่วนอื่นๆก็คือเป็นฝั่งเทคนิคแล้วครับ ก็คือพวงมาลัยนะครับ ทั้งหมดถ้าเราติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เขาจะใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เลื่อนไปเลื่อนกลับนะครับ หรือตั้งโหมดตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าข้างล่างนะครับ เขาจะมีเขียนไว้เป็นเนหรือเป็นตัวของนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เพลงผมอาจจะเปิดให้ฟังไม่ได้เยอะนะครับ เป็นเพราะว่าตัวของเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับ RAM สี่ ตัวนี้ผมมองว่าเร็วพอใช้งานได้ครับ แล้วก็รู้สึกว่าสำหรับผมใช้ iPhone สิบสอง แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไป ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก